สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อ ต้มขาไก่ ใส่ใบมะขามอ่อน กับข้าวเหนียวดำ น้ำพริกผัก ผักก็ยังไม่ได้เอาออก มามามา ปวดเมื่อย <laughs> วันนั้น ขัดโรงรถ ว่าจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูแล้ว ชีวิตมาดามช่าง <laughs> ช่างสุขสบายจริงๆ <laughs> ขัดพื้นโรงรถขัดประตู ประตู ตัวประตูทางเข้าออกนะ ขัด มาเด้อ แซ่บค่ะเพื่อนๆ เอาน้ำปลามาใส่แบบนี้เนาะ มันจืดไป จืดไปนิดนึง นี่ค่ะ มาเด้อ อืม แซ่บ เฮ้อ เมื่อวานกิน พริก สี่สิบเอ็ดเม็ด อืม ตาย พริกสดบางทีก็เผ็ด บางทีก็ไม่เผ็ด เรียกน้ำพริกอะไรอ่ะน้ำพริกขี้กา อร่อย วันนี้จะถีบจักรยานออกกำลังกาย ตรงนั้น อากาศดีดี อร่อยเนาะใบมะขามอ่อนด้วย กัดตีนก่อน ขออนุญาตกัดตีน ร้อน มันร้อนค่ะ ร้อนแล้วกินยาก มีเพื่อนๆถามว่า เอ๊ะไม่ค่อยชอบกินข้าวเหนียวขาวอะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ ชอบกินข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำแล้ว ได้รสชาติ อย่างหนึ่งมันมีประโยชน์เยอะด้วย Sorry มันมีประโยชน์เยอะนะคะเพื่อนๆ อืม คอยดู ผักเขาจะโตมา เราจะกินทันนะ อืม ถ้าเขาโตมาเราจะกินทันนะ ปลูกผักชีลาวผักคะน้าผักบุ้ง ใบแมงลัก แตงกวา แล้วก็ มะเขือเปราะ มะเขือไม่เคยหวังว่าจะได้กินเลยนะคะเพื่อนปีที่แล้วก็ได้กินนิดหน่อยมะเขือแต่แตงกวาได้กินเยอะกับถั่ว ถั่ว ถั่วแขกอะสีม่วงอะ โอ้ยถั่วแขกสีม่วงกินจน กินจนไม่ต้องไปซื้ออะค่ะ แตงกวาก็ได้ น่ากิน ถึงลูกเขาจะไม่ค่อยโตนะคะเพื่อน นี่จะปลูกพันธุ์แบบเล็กๆไม่ไม่ได้พันธุ์โต พันธุ์โตไม่อร่อย ลูกไม่โต แต่ว่าเขาปลอดสารพิษ เพราะเอไม่ได้ใส่อะไรเลย ปีที่แล้วเอก็ปลูกเอก็ไม่ได้ใส่ใส่อะไร มีปลูกพริกด้วยนะ พริกรอบที่แล้วได้กิน ได้กินเยอะแต่มันไม่ใช่พริกเผ็ด มันเป็นพริกแบบ ของประเทศ ประเทศอะไรก็ไม่รู้ มันออกจะหืนหืนแต่มันไม่เผ็ดนะคะพริกปีที่แล้วได้กินเยอะอยู่เหมือนกันพริก จริงๆแล้ว บ้านเรามันเป็นซีเมนต์นะ มันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นสวนมันเป็นดินอะไรเงี้ย หาที่ ปลูกยาก ปลูกหน้าบ้านก็ไม่ได้อีกฝั่งหนึ่งก็ เป็นต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งเราปลูกต้นไม้ไว้แล้วปลูกดอกไม้ ดอกดอกไม้ของลุงฮัน เราบอกอีกฝั่งหนึ่งเราขอตอนแรกเราจะเอาทั้งสองฝั่ง มันก็ไม่ได้เพราะว่าเด็ก เด็กเขาเล่นเดี๋ยวเขาแบบเตะฟุตบอลมา ลงมาโดนมาโดนทุกรอบอะค่ะ แล้วก็ ลุงฮันแกไม่ค่อยยอมด้วย ไม่ค่อยให้ยอมให้เราปลูกอะไรแบบนี้นะ ตอนปีตอนปีแรกๆที่เราปลูกอะเราลงทุนเยอะมากเลยนะ ไหนจะกระถาง ไหนจะดิน อืม ลงทุนเยอะมากแรกที่เราปลูก พอปีหลังพอปีหลังๆมา เออ มันเริ่มมันเริ่มรู้ว่า มันไม่ได้ลงทุนแล้ว ปีแรกเราลงทุนไปสามร้อยสี่ร้อยยูโรนะ ซื้อกระถางใบหนึ่งอะใบละสามยูโรกว่า แล้วไหนไอ้ที่รองมันอีกไอ้ที่รองมันก็อันหนึ่งอัน อันหนึ่งเท่าไหร่หนึ่งยูโรกว่าหรือหรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจ อันที่รองมันอะ มันต้องซื้อที่รอง ถ้าไม่ซื้อที่รองนะถ้าเรารดน้ำ ดินมันจะไหลไปหมดเลย มันก็จะเลอะบ้านเราด้วย อืม บางทีเพื่อนๆเห็นเอว่า เอเวลาพูดจะไม่สบตากล้องเอปวดตาไง ปวดตาพอดีเอจ้อง จ้องกล้องมากๆนะจะปวดตา นะคะก็เลยพยายามหันมองไปทางอื่นไม่มองกล้องนะคะ ทำไมพี่เอไม่ไม่แบบว่าไม่ยอมสบตาก็อยากสบสบตา สบมากๆมันก็ปวดตานะคะมาสบที่กล้องมันก็ปวดตา ปีนี้มารอลุ้นกัน ว่าเขาจะขึ้นให้เราดีไหม เอ๊ะปลูกแบบนั้นปลูกทุกปีนะคะเพื่อนปลูกทุกปี ปลูก ปีปีแรกเอ๊ะก็เริ่มปลูกนิดๆนะพอปีที่สองก็เริ่มจะปลูกแล้วเนี่ยปลูกเข้ามาเป็นปีที่ ปีที่สาม คือปีแรกจะปลูกนิดๆก่อนไง ปกติเราอ่ะ ถ้าฝนตกมา ขึ้นขึ้นงามมากเลย ว่าได้น้ำฝนไงฮะเพื่อนน้ำฝนเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ไง มันลงพืชไหนผักไหนก็ขึ้น ขึ้น ขึ้นดีด้วย ผักชีลาว ประมาณสี่สิบห้าวันก็ได้ทานแล้วค่ะผักชีลาว ปีนี้มี ปลูกดอกไม้ให้ลุงฮันด้วยปีที่แล้วไม่ได้ปลูกแกก็บ่นว่าปลูกแต่ผักไม่ยอมปลูกดอกไม้ให้แก ปีที่แล้วปลูกทานตะวันให้แกแต่ไม่ขึ้น ปีนี้ก็เลยมาปลูก ดอกไม้ ต้นเล็กๆให้แก มันจะได้ขึ้น เราจะเอา ดอกไม้ถ้ามันขึ้นนะเราจะเอามาไว้ฝั่งนี้ จะห้อยเอาไว้อะค่ะมันมีกระถางห้อยอยู่ ถางห้อยดอกไม้ แต่มันขึ้นแล้วนะฝั่งนู้นดอกไม้มันขึ้นแล้วนะคะเพื่อน อืม เดี๋ยวรอว่ามัน มันมีมันมีแบบว่า ของไม้ที่ปลูกลงกระถางกับไม้ที่ปลูกแบบห้อยอ่ะมันจะมีพันธุ์ของมัน ฝั่งโน้นผักชีก็ขึ้นแล้วค่ะ ไม่ใช่สักร้อยตารางวา แต่เอาไว้ปลูกผักก็เหลือเฟือแล้วค่ะ เหลือเฟือ ตรงนี้ปลูกผักคะน้าตรงนี้ปลูกผักชี ตรงนี้ปลูก ปลูกพริก ตรงนี้ปลูก โหระพา ปลูกใบแมงลัก ปลูกผักบุ้ง ผักชีลาว อืม ปลูกตะไคร้